เฮ้ย นี่เรามาเจออะไร โอ้โห มันคือ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Treeland นะคะ ดินแดนแห่งต้นไม้ และผลไม้นานาพันธุ์นั่นเองนะ <laughs> พี่นิวครับ ว่าไงเหมียวชาร์ก เราเก็บผลไม้อะไรได้บ้างแล้วครับ เออพี่นิวก็จำไม่ได้อะเหมียวชาร์กว่าเราเก็บอะไรได้บ้างแล้วอ่ะ งั้นเราขึ้นไปดูกันสิครับ โอเคค่ะ เราจะขึ้นไปดูกันนะคะ อุ้ยอุ้ยตรงนู้นนะคะ มันมีโบนัสให้นะคะนี่เป็นโบนัสประจำวันถ้าเกิดเราเข้ามา โอ้ ได้ตังค์ด้วยนะคะ ก็เก็บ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 เลย เอาละค่ะ โอ้ ได้มาเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบหกเหรียญนะคะ ก็นิวได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อตกแต่งภายในบ้าน เกือบหมดแล้ว แทบไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้ <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้นิวก็ขึ้นมาสู่บ้านต้นไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราเหลืออะไรกันบ้างนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลไม้นะคะ ตอนนี้ก็นิวเนี่ย ยังไม่ได้เก็บผลไม้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อ่า รู้สึกว่าส้มเนี่ยเก็บมาได้แล้วนะคะ ส้มเก็บมาได้เจ็ดลูกเอง ลูกพีชนะคะ ลูกพีชนิวก็มีเครื่องแล้วนะ อ่า กล้วยเก็บมาได้เก้าลูก ต่อมาก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่เก็บมาได้ห้าลูกนะคะ นี่เป็นเลสกิสตันนั่นเองนะคะ นิวก็เก็บมาได้สามอัน แล้วก็เป็นแตงโมนะคะ แตงโมเก็บมาได้ศูนย์ <laughs> โอ้ อะไรมันจะอนาถขนาดนี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวนิวนะคะ จะไปทำการหาผลไม้กันต่อเลยนะคะ วันนี้นิวเนี่ยตั้งใจว่าจะหาแตงโมนะคะ เพราะว่ามีน้องๆคอมเมนต์บอกมาว่า เอ่อ ถ้าเกิดแตงโมมันจะเกิดนะคะ มันจะเกิดตอนกลางคืน แล้วก็เกิดตอนฝนตกนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะเกิดจริงๆไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่ตกเลยอะ ทำยังไงให้ฝนมันตกดีเนี่ย พี่นิวครับ พี่นิวก็เสกให้ฝนตกสิครับ โอ้โห เหมียวชาร์กถ้ามันง่ายแบบนั้นก็ดีสิ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปหาผลไม้แตงโมกันนะคะ กับผลไม้ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหากันเลยค่ะ นี่ประจำการโดยรถของเรานะคะ ตอนนี้ ไปเลยขับไปเลย เอาน้องชมพู่มา โอเคค่ะ นั่งไปกับน้องชมพู่นะคะ ช่วยกันหาผลไม้นั่นเอง พี่นิวคะ ขับเบาๆนะคะ พี่ก็พยายามขับเบาๆอย่างชมพู่ ตอนนี้ทางข้างหน้ามันมืดมากเลยนะคะ โอ้โห แทบมองไม่เห็นอะไรเลยอะ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ นำทางสู่ความมืดมากเฮ้ยอันนี้คือต้นอะไรอะไปดูกันก่อนนะคะ โอ้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรเนี่ยลูกแพรนะคะลูกแพรเราเก็บมาได้แล้วนะ จะเก็บไปอีกไหมเนี่ยไม่เก็บดีกว่านะคะเพราะว่านิวตั้งใจจะไปหาเอ่อแตงโมนะ อ้าวว่าแต่น้องชมพู่หายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย น้องชมพู่ ซะงั้นงั้นเดี๋ยวพี่นิวไปก่อนแล้วกันนะโอเคโอ้โหข้างหน้ามันมืดมากเลยนะคะไม่เห็นอะไรเลยอะตอนนี้นะคะนิวกำลังขี่ไปดูแตงโมนะคะไปดูว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะอ่าก็ตอนนี้ฝนไม่ตกนะอย่างที่น้องๆบอกว่าฝนต้องตกนะคะแต่ว่ามันไม่ตกอ่ะโอ้โหมีคนเอาเรือ เรือบินนะคะมาขี่หาผลไม้ด้วยนะคะแต่ของพี่นิวเนี่ย คงอีกยาวนานนะกว่าจะได้ <laughs> อ่านี่ค่ะเราเจอ เป็นสวนแตงโมแล้วนะคะแต่มันก็ไม่มีแตงโมอ่ะโอ้โหอย่าบอกว่าต้องรอฝนตกแล้วฝนมันจะตกเมื่อไหร่โอ้โหไม่มีสักอันเลยนะคะนี่ก็ไม่มีแล้วฝนมันจะตกเมื่อไหร่ล่ะคะเนี่ยเอาล่ะตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่ที่สวนแตงโมนะคะก็ตั้งใจว่าจะต้องได้แตงโมให้ได้นะคะวันนี้ก็ เราก็มานอนเฝ้าสวนกันเลยดีกว่า <laughs> ก็จะมาดูว่ากลางคืนนะคะตอนนี้ก็เพิ่งเป็นเวลากลางคืน มาดูว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ เราก็จะมาลุ้นกัน นะเดี๋ยวพี่นิวขอนอนรอก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เจอแตงโมแล้วหยิบเลยเย้ โอ้โหตอนนี้นะคะแตงโมนะคะหลังจากที่ เอ่อฝนตกนะคะคือแตงโมเนี่ยมันเกิดตอนฝนตกจริงๆด้วยนะคะ โอเค แหลมมากๆเลยนะคะคำที่น้องๆบอกหรือว่าคอมเมนต์บอกเนี่ยคือเรื่องจริงนะคะเพราะว่า แตงโมเนี่ยจะเกิดตอนฝนตกโอ้โห สมใจพี่นิวเลยนะคะตอนนี้เราก็ได้แตงโมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห โอ้โหโอ้ my god สมใจสมใจ นี่เราเก็บแตงโมเลยนะคะรู้สึกว่าถ้าเกิดฝนหยุดตกเมื่อไหร่เนี่ย แตงโมนะโอ้โหเดี๋ยวนะ ขนได้แค่สามลูกเองเหรอคะแค่สามลูกนะคะรถพี่นิวก็จะเต็มแล้วอะโอ้ยแย่เลยแย่เลยถ้าเกิดเราเอามารวมกันเนี่ยเดี๋ยวนะรวมกันได้ไหมยังรวมไม่ได้เหรอเฮ้ยทำไมมันรวมไม่ได้อย่าบอกนะว่าแตงโมรวมไม่ได้เออแตงโมรวมไม่ได้นะคะรู้สึกว่าตอนนี้พี่นิวเก็บได้แค่ สามลูกเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านค้าของเรากันนะคะขายแตงโมกันเลยในที่สุดนะคะพี่นิวก็ได้แตงโมมาแล้วนะคะหลังจากที่โอ้หากันมาหลาย part ด้วยกันนะ คือมันต้องรอฝนตกจริงๆนะคะอย่างที่น้องๆบอกนะโอเค อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่พี่นิวเชื่อแล้วแหละนะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านคุณทีแล้วแล้ว จะมาขายแตงโมกันนะว่าได้เท่าไหร่ อึ๊บจอดเลยอึ๊บโอเค ช่วยแบมแบมโอ้โหรู้สึกว่าแตงโมจะรวมได้หรือเปล่าโอเครวมได้นะคะโอเคมารวมแตงโมเลยโอ้โหแตงโมนี่ถ้าเกิดรวมกันลูกต้องใหญ่มากๆแน่ๆดูซิอือปึกโอ้โห นี่มันอภิมหึมามหาแตงโมเลยนะคะ โอ้โหยกไหวไหมเนี่ยอึ๊บโอ้โห มันใหญ่มากเลย โอ้ my god โอ้โห มาขายแตงโมกันเลยนะคะ โยนเข้าไปอึ๊บโอเคเรียบร้อยมา คุณทีแลนด์มาคิดแตงโมให้หน่อยสิว่ามันขายได้เท่าไหร่ โอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคค่ะมาเลย โอ้โห ตกลูกละสี่สิบโอ้โหได้มาสามลูกนะคะ ก็เป็นร้อยยี่สิบนะคะ ถือว่า แตงโมนี่มีมูลค่า สูงเหมือนกันนะคะ โอเคเลยอะว้าวฮู้แจ่มมากๆ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ นิวก็กำลังจะไปหาผลไม้อันอื่นกันนะคะ ก็สอดส่องไปเรื่อยๆนะ เพราะนิวเชื่อว่ามันต้องมีผลไม้อันอื่นที่เรายังไม่เคยเจอนะคะโอ้ยตรงนี้มันเหมือนว่าจะต้องขี่ขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยอึ๊บโอเค ไปเลยโอ้โหรถเราจะขึ้นได้ไหมล่ะคะเนี่ยอืออืออ่าโอ้โหมันไม่มีแรงความเคลื่อนไหวเลยเฮ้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 ยอย่าบอกนะว่าเราขึ้นไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ แต่มันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะสิเฮ้ย ข้างบนนี่มันลูกอะไรล่ะคะนั่นข้างบนมันคือลูกอะไร เดี๋ยวนี้จะขึ้นไปดูนะคะแป๊บนึงเพราะว่ารถนิวขึ้นไม่ได้แน่ๆ ต้องเดินขึ้นไปนะคะเพราะว่า รถเราเนี่ยมีความแรงสูงเกิน <laughs> ตอนนี้นะคะนิวก็เดินขึ้นมาบนเขานะคะ เพราะว่ารถขึ้นไม่ได้นะ อ่ารถเรามันไม่ใช่เดอะฟาสแปดนั่นเอง ขึ้นไม่ได้ เป็นเขาที่สูงชันมากนะคะ มันน่าจะมีผลไม้อะไรแปลกๆอยู่ข้างบนหรือเปล่านะ เฮ้ย มีบันไดด้วยนะคะ ตรงนู้น ขึ้นทางไหนอ่ะ โอ้โห อันนั้นมันคืออะไรนะคะนั่น โซนบ้านคนเหรอคะเพราะมันเป็นสวยขนาดนั้นน่ะ โอ้โห มันใหญ่มากเลยนะคะ บ้านใครนะ เฮ้ย นี่เรามาเจออะไร โอ้โห มันคือ เดี๋ยวนะ Hornet Melon อุ้ย ท่านผู้ชม มันคือแตงโมหนามนั่นเองนะคะ สุดยอด เก็บเลย มันไม่มีตะกร้าให้รวมอ่ะ แล้วรถนิวก็อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ตอนนี้ โอ้โห เสียดาย นี่เราจะเก็บได้แค่ลูกเดียวจริงๆเหรอ วันนี้เราต้องขึ้นเขามาเก็บขนาดนี้เลยนะคะท่านผู้ชม โอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปขายกันดูนะว่า ไอ้เจ้าแตงโมหนามเนี่ย มันราคาเท่าไหร่ ตอนนี้นิวก็ทำได้แค่หารถนะคะ กระโดดลงไปได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะอึ๊บโอเค ตรงนี้อึ๊บโอ้โหมันจะกระโดดลงไปตาย <laughs> โอ้โหแต่มันสูงมากเลยอะกระโดดได้ไหมอะกลัวตายจังเลยอะเดี๋ยวนะนี่เอารถนิวไปจอดไว้ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปหารถเราก่อนนะคะ ตอนนี้รถเอาละค่ะ เราเจอรถเราแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแตงหนามนะคะ ใส่เข้าไปโอ้โหลูกหนึ่งก็หนักเข้าไปสามสิบห้าโลแล้วนะโหดูเหมือนข้างหน้านะคะ เราจะเจอต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยแบบมีหลายต้นมากโอ้โหแล้วอันนั้นคือต้นใหญ่มากๆ เดี๋ยวลองกระโดดขึ้นไปดูนะคะเนี่ยมันต้องไต่ตรงชันๆตรงนี้ เออโอ้โหเกือบร่วงเกือบร่วงโอเค ไต่ตรงชันๆนี้ขึ้นไปนะนี่ นี่โอเคโอ้โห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  โอ้แต่รู้สึกว่าจะไม่มีกล้วยนะ มีแต่ก้านกล้วย <laughs> กล้วยไม่มีอ่ะโอเคเดี๋ยวลงไปอึ๊บโอเค มันจะมีแค่ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่นะคะมันจะเป็นกล้วยลูกใหญ่หน่อยนะ ก็เจอแต่อันเนี้ยโอ้โหมันสูงมากเลยนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่านิวต้องปีนขึ้นไปนะแบบว่าลองเก็บกล้วยสักอันหนึ่งนะคะนี่นี่นี่ท่านี้ท่านี้เด็ดท่านี้ถือว่า เก็บไม่ได้อุ้ยได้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 นี่ค่ะได้แล้วอ่ะเอากล้วยมาสักลูกนึงก็ยังดีนะก็ถือได้ว่าได้มาสำรวจสถานที่ใหม่นะเจออันใหม่นะคะอันนี้เป็นต้นอะไรอ่ะต้นใหญ่มากแต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่ ต้นผลไม้นะคะอันนี้นะคะนิวเดินขึ้นมาบนเขานะคะเรามาเจอลูกอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูสิโอ้มะม่วงโอ้โหเจอมะม่วง เป็นไงเรารู้สึกว่านี่รถเราอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะเก็บมะม่วงไปขายกันเฮ้ยนี่เป็นการเจอมะม่วงครั้งแรกนะคะของนิวเลยนะคะ โยนลงไปได้ด้วย เฮ้ยแบบว่าไม่ต้องเอารถขึ้นมาบนเขานะคะเราก็สามารถเก็บมะม่วงได้ เป็นไงเราเอ้า โอเคโอ้โหได้อีกไม่กี่ลูกเองอะเสียดายมาก เออรถน้ำหนัก ไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ารถของนิวมันกากมากเลยอะ โอเค โอ้โหอีกสักสองสามลูกแล้วกันนะ นี่ค่ะเราจะเอา mango ไปขายกันนะคะเพราะว่าเอามาทำเป็นเอ่อมะม่วงข้าวเหนียวนะคะราดด้วยกะทิโอ้โหอร่อยมากๆทำไมมะม่วงมันออกสีแดงๆยังไงก็ไม่รู้นะคะโอเคอึ๊บเหลือเท่าไหร่เนี่ย อีกสักลูกหนึ่งละกันนะคะก็เหลืออีกลูกหนึ่งนะคะเอาลูกไหนดีแล้วเนี่ยเอ่อเอาลูกนี้ละกันนะดูใหญ่ดีนะคะเอ้ยช่วยครับโอเคเรียบร้อยเราก็จะไปโยนใส่รถของเรากัน ช่วยปืบโอ้โหอีกแค่สองโลก็เต็มละ ไปเดี๋ยวเราจะเอาไปขายดีกว่านะคะแต่ถือว่าวันนี้ได้เออเขาเรียกว่าอะไรนะแตงหนามนะคะ ก็คล้ายๆแตงโม <laughs> มันแตงๆเหมือนกันนะคะก็ถือว่า โชคดีอยู่นะเจอผลไม้หายากเพราะว่าเมื่อกี้นิวขึ้นไปบนเขาอีกรอบหนึ่งนะคะไม่เจอแตงหนามแล้วนะคะแสดงว่า มันจะเกิดเป็นบางครั้งนั่นเองเอาแหละตอนนี้นิวก็จะเอาผลไม้ไปขายกันนะคะมาดูว่าจะได้มูลค่าเท่าไหร่นะโหรถเราก็ กากเหลือเกินนะคะถ้ามีเงินจะซื้อรถคันใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี <laughs> โอเคตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะคะ ถึงร้านแล้วจู๊บโอเคจอดแบบนี้แหละโอเค ไม่ต้องตรงมาก <laughs> เสียเวลาโอเค อ่ะ ก็ได้มาสามอย่างนะได้กล้วยมานะคะได้เอ่อแตงนะคะแตงอะไรนะแตงหนามนะแล้วก็แมงโก้มะม่วงนั่นเอง เดี๋ยวจะมารวมมะม่วงก่อน คือมะม่วงเนี่ยเป็นอะไรที่หายากเหมือนกันนะคะ ก็ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งเจอครั้งแรก คือมันจะอยู่บนเขาสูงมาก โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอามะม่วงนะคะ ไปขายก่อนละกันนะ หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาเลยจื้อโอ้โห ใหญ่มาก โอเค เราจะไปหาคุณทีแลนกันนะคะ แล้วก็โยนมันไป โอเค สวัสดีคุณทีแลน สวัสดีครับคุณนิว วันนี้เอาอะไรมาขายเหรอครับ คือว่าวันนี้นิวนะคะ เอา mango มาขายนั่นเองนะคะ ว้าว ดีเลยครับคุณนิว เป็นผลไม้ที่หายากเหมือนกันนะครับ ค่ะคุณทีแลน คุณทีแลนช่วยคิดเงินให้ด้วยนะคะ โอ้ได้เลยครับ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไปขายนะให้กับคุณทีแลนนะคะ แล้วก็มาดูว่า mango ราคาเท่าไหร่ ได้มาสิบเจ็ดเหรียญเหรอสิบเจ็ดโอ้ โห คุณผู้ชมคะ สุดยอดมาก mango นี่ราคาต่อลูกนะคะสิบเจ็ดเหรียญ โอ้โห เมื่อกี้นิวได้เงินมาประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ เฮ้ย เจ๋งมากนะคะ ลุงนี้เก็บแต่มะม่วงก็ดีนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอาผลไม้ที่หายากอีกอย่างหนึ่งมานะคะ โอ้โห ใครจอดรถแบบนี้เนี่ย ก็พี่นิวไงครับ พี่นิวจอดซะเอียงเลย คนอื่นจอดไม่ได้เลย เดี๋ยวพี่นิวค่อยมาขยับแล้วกันนะ โอเคค่ะ มาดูว่าแตงหนามของเรานะคะ จะราคาต่อลูกเท่าไหร่ โอเค ให้คุณทีแลนคิดตังเลย กำลังคำนวณอยู่นะคะ เอ่อ ตกลูกละ โอ้โห เจ้าช่วย แค่ลูกเดียวนะคะปาเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ โอ้โห มันเป็นผลไม้ที่มูลค่าสูงที่สุดนะคะ เท่าที่นิวเคยเก็บได้เลยนะคะ สุดยอดมากๆอ่ะ โอ้โห แป๊บเดียวนะคะ ได้ตังค์มาร้อยเหรียญแค่ลูกเดียวนะคะ ถ้าเกิดเราเก็บได้หลายลูกเนี่ย โอ้โห รับรอง นะ ก็เหลือกล้วยนะคะ กล้วยก็ไม่ต้องไปนับนะคะ เพราะว่ากล้วยได้ไม่กี่บาท เอาละค่ะ วันนี้นะคะ นิวก็เอ่อได้มา หาผลไม้ที่หายากมากๆเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าไอ้เจ้าแตงหนามนะคะ เป็นผลไม้ที่สุดยอดมากๆ ก็เดี๋ยวใน part ต่อไปนะคะ พี่นิวเนี่ยจะไปซื้อรถคันใหม่มานะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาขึ้นเขาได้ <laughs> ตอนนี้เราขึ้นเขาไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ภูมิใจนะคะที่สามารถเก็บแตงหนามได้ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่นิวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บแตงหนามด้วยนะคะ มูลค่าสูงมากๆเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะยูฮูบ๊ายบายครับ อย่าลืมอย่าลืม ถ้าเกิดชอบคลิปพี่นิวแล้วก็กดติดตามพี่นิวตรงนี้เลย และที่สำคัญชมคลิปใหม่ก่อนใคร กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ กดเลย